มาครับผมพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ววันนี้ เอาเต็มไปเสียเหรอ เจ้าของเต็มไปเสียเนาะ มาแล้วครับผม โอ้ คือดีใช่
ต้องมีนะ
มีแล้วสีแดงน่ะ แต่ว่ามันหายไปไหนเว้ยอีกข้างหนึ่ง สงสัยลืมอยู่ตลาดตินจา โอ้ดีครับพี่น้องเพิ่นมีหลันรถเกียรติมาไถพร้อม มาไถหรือว่าลากรถ
เอามาลากรถ
มันความมาไถ จะใครเพื่อนมันลากนะ ครับผม บรรยากาศต่างคนต่างเร่งรีบนะครับผมตอนนี้ นี่ แล้วเจอคุณแม่อีกแล้ว อะไรนะ ตรงนู้นเลยแม่อยู่คนเดียว ปีกวิเวก อยู่น้ำกันครับ ไปยัง
กดเยาเยาใส่ได้
คิดว่าคนเหรอค้างเต้นคนเด้
สวัสดีครับต้น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เยาไปกดเยา
นั่นค้างเต้นผมหนึ่งน้ำรถ โอ้ต่างคนต่างอยู่ครับผม ครับพอตุ้ยดูแลน้องๆนะครับผม สรุป
กูสิแต่งให้มื้อนี้ล่ะ
มึงว่างบ่ โอ้มันเหลือแต่น้ำแข็งบ่แม่ <laughs> เจ้าก็ตื่นเตี๋ย พยายามไปเบิ่งโยนหม่องขั้ว หม่องเพิ่นเฮ็ดให้กินน่ะเด้อ
ตื่นนี่หยังจัดของของเพิ่น
บ่โยนหม่องอันเด้อโยนพุ่นล่ะ นี่ไอ้ไส้ข่อย
ไม่ยัง
ปล่อยควันไถว่าเอ้ยสุดยอดอีหลีแบบนี้ล่ะมื้อนี้ขอแบบนี้เด้อ <laughs> สุดยอดเลย
เอาน้ำยาสโมกไปเติมไหมพวก เมดซื่อๆนะเมื่อคืน
พออ้ายเนาะอ้ายตอนเมื่อคืนนี้น้ำเต็มที่เด้อควันเอ้ยสุดยอดอีหลีจะบ่เห็นหอดทางยาง ครับผม
สโมกตัวนี้ไม่ค่อยมีควัน
นี่ น้องชูใจก็กำลังคุยงานเหรอ น้องเอมมี่นะครับเต้นขึ้นเมื่อเถอะ ได้เรือไหมแม่ ครับผม
บันทึกไว้ก่อน 2 มื้อแล้วแล้ววะ
สองมือต้องพอเห็นใช่ไหมกูก็ถามหา
เต้นอยู่ไส
พุ่นปีเวกฟังพุ่นเด้อ
ไปตอนนี้
ฮะ
คาสิแต่งตอนนี้
เป็นจังได๋น้ำเขาเต้นว่าพากันบีบน้ำออกจากสระเด้อ
เออจังได๋บ่มีโทรศัพท์ยามมาหากูเต้นนี่เด้อเต้นชมพู
เออมึงอยู่ผู้ใด
นั่นล่ะสองคนนั่น
บ่เรียบร้อยแล้วแม่
เออบ่เรียบร้อยหรอก
เอาไปยัง
โอ้สิไปเหี่ยวจังได๋ล่ะ
ก็คือลิต
มันบ่มีฮอดหมอบังก็ไม่เกิดที่กับไปเอาอันอุปกรณ์การแสดงลงในรถ
ไปใส่รถพี่จอดใส่
ก็คือข้าวหอมมาโลนึง
เมื่อคืนพี่นอนใส่
นอนบ้านเอื้อยจัง
สงสัยวันนี้นะครับผม
ก็บ่เอาเกณฑ์บัตรตะกลางพี่นะ
โอ้ <coughs> มันแล่นบ่ทัน
บ่หมายถึงทัน
เอาใส่รถพี่ นำนี่รถพี่ พี่ไปใส่เนี่ยไปเหี่ยวบ่ ถ่ายดาราดังครับดาราดังไปเหี่ยว
รถกับบ่รอสิไปตลาดนี้เอากูสิเหี่ยวมึงนะ
ฮะ
เหี่ยวนี่
เอาสิเหี่ยวอ่ะ
เออ
เอา
มึงนะกูยังโกรธ
มึงบรรยากาศครับ จากกันน้ำ <coughs> ข้อยยังบ่ได้คลิปจักคลิปอยู่บ่เนี่ย โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องรังสิมันต์ลำเพลิน Official นะครับผมพี่น้องช่องที่รวบรวมข่าวสารสาระดีๆมาฝากตอนพี่ฝากตอนน้องครับผม ฝากไปเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องรักน้อยๆแต่รักนานๆครับฮักปักหลาเด้อพี่ละมื้อนี้ก็พร้อมทำการแสดงแล้วครับพี่น้องเหลือแต่แต่งหน้าแต่งตาแต่งหนวดแต่งเคราให้มันหล่อๆตัวอีพ่ออีเมียเพิ่นได้มักได้ชมกันครับพี่น้องครับเจอกันในไลฟ์ครับผม